ครับกับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับสำหรับมื้อนี้หมอแคนทิวลี่ก็สิเอาแคนมารีวิวครับให้พี่น้องฟังครับคีย์ A minor นะครับอันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ของหมอลำแซมนะครับเพิ่นสั่งกับหมอแคนทิวลี่ไว้นะครับ ถึงคิวแล้วนะครับเดี๋ยวสิรีวิวให้เพิ่นฟังครับแล้วก็ให้พี่น้องฟังเพื่อท่านใดสนใจอยากได้แคนไปฝึกหัดอยากได้แคนไป เป่าเล่นไปเป่าคลายเครียดไปเป่าใส่หมอลำก็ได้นะครับเป็นเกรด อันตัวนี้จะเป็นเกรดกลางนะครับเกรดปานกลางนะครับ จะมีเกรด พื้นฐานเกรด basic เกรดฝึกหัดนะครับเกรดกลางและเกรด A เกรดมืออาชีพเลยนะครับหากท่านใดสนใจติดต่อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนได้ครับศูนย์จำหน่ายแคนอีสานครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับโทรมาเลยครับตามเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับโทรได้ตลอด บ่แม่นทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับโทรได้ตั้งแต่แปดนาฬิกา สามสิบนาทีเป็นต้นไปฮอด สองทุ่มพุ่นละ พี่น้องสนใจ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดครับขอบคุณครับฟังเสียงแคนครับ ครับ ท่านผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาหาหมอแคนทิวลี่ได้นะครับ หรือผู้ใดอยากฝึกหัดแคนครับพี่น้องหลายคนคอมเมนต์เข้ามาผมผมสิได้อ่านแต่คอมเมนต์แบบนี้ครับพี่น้อง บ่จำเป็นบ่ต้องเมนเด้อครับผมสิแนะนำเลยครับถ้าเป็นคอมเมนต์แบบลักษณะแบบนี้นะครับหลายคนว่าผมอยากได้แคน ผมอยากได้อยู่ครับอาจารย์แต่ว่าเป่าบ่เป็นอ้าวคำนี้นี่มันบ่เป็นผู้หนึ่งสองคนนี่ครับพี่น้องอันเม่นเข้ามานี่ เออ เศร้าซะครับพี่น้องผู้ใดที่คิดว่าคันเห็นไอ้คลิปผมแล้วนี่คัน คันเห็นผมไอ้ เว้าอยู่ณขณะนี้นี่ ผู้ใดมีความคิดว่า สิคอมเมนต์คำนี้ออกมานี่บ่ต้องไปคอมเมนต์สิไปคอมเมนต์ผู้อื่นก็ไปคอมเมนต์ครับ เออ ผมอ่านแล้วผมหดหู่ใจครับ <laughs> จักมันมันเป็นจังไดดอกครับพี่น้อง โอ้ม่วนเด้อาจารย์อยากได้เด้ครับอยากได้อยู่ครับนี่แหมอยากได้อยู่ครับแต่ว่าผมเป่าบ่เป็นเอา เจ้าก็เป่าบ่เป็นแล้วอืม เบิดศาสตร์ก็เป่าบ่เป็นคันบ่ฝึกคันบ่หัดครับพี่น้อง หัดจังได๋ก็เป่าบ่เป็นดอกครับบ่ อันนั้นเจ้าหัดบ่จริงจังครับเจ้ามักบ่แท้ ผมเว้าซื่อๆว่าหมู่เจ้ามักบ่แท้ คันพวกประเภทมาคอมเมนต์ว่า อยากได้อยู่แต่ว่าเป่าบ่เป็นนี่สิบศาสตร์สู้กับเป่าบ่เป็นให้ผมเว้าจังซี่ซะครับ อย่าอย่าคอมเมนต์ผมเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่ะบ่ว่ากันนะครับ ท่านใดสนใจ ติดตาม ฝากติดตาม ช่องหมอแคนทิวลี่คนบ่ขาดแคนเด้อครับอันนี้เอาแคนคีเอมารีวิวนะครับคันอยากได้ก็สั่งครับบ่จำเป็นต้องซื้อกับผมก็ได้คันอยากเป่าเป็นนะครับแคนมีหลายสร้างมีหลายหม่องหลายบอนผมก็บ่แม่นสร้างดอกแต่ว่าผมเป็นหมอแคนอ่าสามารถแนะนำสร้างเพราะว่าผมเป่ามานี่นี่หลายสร้างแล้วนะครับ แต่ผมอยู่ในใจผมนี่แหละว่าสร้างใดที่เฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีเนี่ยอยู่ในใจครับพี่น้อง ผมสามารถฮู้ว่าเกรดฝึกหัดควรสิเอาแบบใด เกรด B ผู้ใดก็ด้วยตามงบพี่น้องพร้อมนะครับว่า อยากมีงบประมาณใดผมก็สามารถจัดให้ได้ครับ นะแต่ว่า บอกราคาพื้นฐานบอกราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับคันผู้ใดมีงบหน่อยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนี่ ก็ ก็สามารถติดต่อนำผมได้แต่ว่าคันอยากได้ถูกกว่านี้ก็หม่องอื่นเพิ่นก็อาจจะมีขายให้อยู่นะครับแต่ว่าทิวลี่บ่มีบ่มีขายให้คันต่ำคันถูกกว่านี้นะครับ ก็มันก็บ่แม่นว่าแนวเฮ็ดง่ายเพราะว่าแคนหมอแคนทิวลี่เอามานี่เป็นแคนลิ้นเงินทั้งหมดนะครับผมเอามารีวิวนี่บ่มีแคนลิ้นทองเลยนะครับมีแต่แคนมีแต่แคนลิ้นเงินครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เอาไปฝึกเอาไปไว้ครับพี่น้องบางคนก็ว่าโอ้ผมบ่เป่าดอกแต่ว่าผมสิไปไว้ติดประดับบ้าน บ้านหลังนี้ไม่เคยขาดแคลนเออกับเมียนความเพิ่นนะครับคือจังทิวลี่คนไม่ขาดแคลนนี่แหละครับเพิ่นว่าโอ้ได้แนวคิดไอเดียมาดีครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาเว้าเรื่องใดสิมารีวิวเรื่องใดก็ติดตามกดติดตามคำว่าติดตามข้างข้างใต้นี่ครับพี่น้องมันสิมีปุ่มปุ่มกดอยู่นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หมอแคนทิวลี่นะครับเป็นกำลังแรงใจให้ผู้ที่อยากเป็นนะครับ ขัดเจ้าอยากเป็นแต่ว่าบ่มีแคนบ่ได้ซื้อแคนบ่ยอมฝึกหัดมันก็บ่เป็นครับมันก็ได้แค่มักแค่ม่วนแค่ฟังก็บ่ได้ว่ากันครับหม้องนี้ก็ถือว่าอนุรักษ์สืบสานเสียงแคนช่วยกันบ่มีผู้เป่า อย่างน้อยๆ ก็มีผู้ฟังก็ยังดีนะครับบ่มีผู้ฝึกหัดหลายมีผู้ฟังมีผู้ชมมีผู้ชื่นชอบมีผู้สนับสนุนก็ยังดีก็ใครกว่า พี่น้องสิลืมไร ลืมไรมูลเก่านะครับลืมไรอีสานเสียงแคนนะครับไปฟังไปหลงย่องผู้อื่นดีคือเข้าว่านะครับกะ ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้พบพ้อกับทิวลี่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ